เมื่อผมอยากรู้ว่า Ea Snowball Effect ของเราจะสร้างเงิน หนึ่ง ล้านให้เราภายในกี่ปี EP สิบห้า ทำไมคนถึงเจ๊งในตลาด Forex คุณรู้ไหมว่าคุณจะทำยังไงคุณก็เจ๊งในตลาด Forex อยู่ดี ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ คุณเคยเห็นคนที่มีความรู้การลงทุนเยอะๆไหม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ indicator เทคนิคการบริหารพอร์ต หรือแม้แต่เรื่องการ Money Management แต่สุดท้ายก็เจ๊งในตลาด Forex อยู่ดี สาเหตุหลักๆเกิดจากสิ่งนี้ เพื่อให้คุณเห็นภาพผมอยากให้คุณลองคิดไปพร้อมๆกันในเรื่องนี้ สมมุติว่าคุณมีคนรู้จักซื้อหุ้น เอ็กซ์ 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 ในราคา หนึ่ง บาท เพราะมีคนแนะนำว่าหุ้นตัวนี้ดี และพอผ่านไป สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่ สอง บาท แต่เขาก็ยังไม่ขาย ผ่านไปอีก สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบ ตังค์ แต่เขาก็ยังไม่ขาย เพราะเขาคิดว่ามันจะขึ้น เพราะมีคนแนะนำมา หลังจากนั้นผ่านไปอีก สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้ก็ไปถึง ห้าสิบ สตางค์ คนรู้จักของเพื่อนๆก็เลยขาย เพราะคิดว่าคน cut loss แล้ว หลังจากนั้นผ่านไป หนึ่ง เดือน คนรู้จักของคุณก็ซื้อหุ้น เอ็กซ์ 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 ตัวเดิมในราคา หนึ่ง บาท ตอนนี้มีคนแนะนำคนใหม่เก่งกว่าเดิม หลังจากนั้นผ่านไป สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่ สอง บาท ถึงจังหวะนี้ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง ขายหรือไม่ขาย ซึ่งคนรู้จักของคุณเนี่ยก็ขาย เพราะคิดว่ากำไรมาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเค ผ่านไปอีก สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้ก็ไปอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์เหมือนครั้งก่อน คนรู้จักของคุณก็รู้สึกสบายใจที่ขายไปแล้ว ได้กำไรเรียบร้อย ถ้าเป็นคุณขายไปแล้วก็คงรู้สึกสบายใจเหมือนกัน หลังจากนั้นผ่านไป สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้ก็ไปอยู่ที่ ห้า บาท จังหวะนี้ถ้าคุณขายหุ้นตัวนี้ไปแล้ว คุณจะรู้สึกยังไง คนรู้จักของคุณก็รู้สึกชิบหายแล้ว ไม่น่าขายเลย แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ได้กำไรมาแล้ว หลังจากนั้นผ่านไป หนึ่ง เดือน คนรู้จักของคุณก็ซื้อหุ้น เอ็กซ์ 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 ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง และจังหวะเหมาะมาก ราคาหุ้นตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่ง บาทเหมือนเดิม หลังจากที่เขาซื้อหุ้นตัวนี้ไป สาม วันราคาหุ้นก็ขึ้นไปอยู่ที่ สอง บาทอีกรอบ ถึงจังหวะนี้ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไง คนรู้จักของคุณก็เริ่มลังเล แต่ไม่ยอมขาย หลังจากนั้นผ่านไป สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้ก็อยู่ที่ แปดสิบ ตังค์ แต่คนรู้จักของคุณก็ยังไม่ขาย และบอกว่ามันเป็นเหมือนรอบที่แล้วเลย หลังจากนั้นผ่านไปอีก สาม วัน ราคาหุ้นตัวนี้ก็ไปอยู่ที่ สิบ สตางค์ ตอนนี้เพื่อนของคุณก็รู้สึกว่าชิบหายแล้ว ซึ่งถ้าเป็นคุณติดหุ้นที่ราคานี้ คุณก็คงคิดว่าชิบหายเหมือนกัน และคุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่มักจะติดหุ้นที่ราคา สิบ สตางค์นี้เหมือนกัน แทบทุกคนในตลาด ทำไมผมถึงรู้สิ่งนี้ เพราะสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่เจ๊งไม่ใช่เพราะความรู้ แต่เป็นเพราะประสบการณ์ในอดีต มาดูกันครับ ผมเชื่อว่าคุณน่าจะขายหุ้นที่ราคา สอง บาทตรงนี้ และให้เหตุผลว่ากำไรตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่คุณก็จะไม่ยอมขายหุ้นตัวนี้ที่ราคา สอง บาท ตรงบริเวณนี้ คำถามคือทำไม เพราะคุณเคยเห็นว่าราคาหุ้นตัวนี้เคยไปอยู่ที่ ห้า บาทมาก่อน และคนส่วนใหญ่ก็คิดแบบเดียวกัน และนั่นทำให้ราคา สอง บาทรอบนี้เขาไม่ขาย หรือบางคนอาจขายไปบางส่วน เพราะกลัวๆกล้าๆ เพราะเคยเห็นราคาตกไปถึง ห้าสิบ สตางค์มาก่อน พอราคาหุ้นตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ตรงนี้ พวกเขาก็รีบเข้าซื้อ เพราะคิดว่าราคามันเหมือนรอบแรก และผลสุดท้ายก็ติดหุ้นอยู่ที่ราคา สิบ สตางค์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากประสบการณ์แย่ๆในอดีต และมันไม่ได้อยู่แค่ในการลงทุนในตลาดหุ้น แต่มันอยู่ในการลงทุนในตลาด Forex ด้วยเช่นกัน ยิ่งคุณมีประสบการณ์แย่ๆในตลาด Forex มากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสเจ๊งในตลาด Forex มากเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมตลาด Forex เทรดด้วย Ea จึงสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าการเทรดด้วยมือตัวเอง เพราะถ้าคุณควบคุมประสบการณ์แย่ๆในอดีตไม่ได้ มันจะทำให้คุณเกิดความกลัวในการเทรด และทำให้คุณพอร์ตแตกได้ไม่ยาก แต่การใช้ Ea ในการเทรด มันจะไม่มีประสบการณ์แย่ๆเข้ามาปน มันมองแค่ว่ากราฟเป็นไปตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ในการเข้าเทรดหรือเปล่าเท่านั้น และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมใช้ Ea Snowball Effect วี หกจุดสอง ในการเทรด เพราะมันไม่มีความกลัว และจากผลการ backtest มันสามารถสร้างผลตอบแทนได้เฉลี่ยถึง สองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจากการรันจริงมาแล้วกว่า สอง ปี สามารถทำกำไรไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถ้าคุณอยากได้ Ea Snowball Effect ตัวนี้ไปใช้ฟรีๆ สามารถทักแชทหาเราได้เลย เดี๋ยวทีมงานส่งวิธีดาวน์โหลดให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย